ทุกคนครับผมกลับมาอีกแล้วกับ Minecraft เอาชีวิตรอด 100 วัน แต่ในรอบนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดในโลกที่มีแต่ซอมบี้ ซึ่งซอมบี้ในโลกใบนี้มันไม่ใช่ซอมบี้ธรรมดานะครับ แต่มันเป็นซอมบี้ที่เคยเป็นทหารมาก่อน หรือซอมบี้กลายพันธุ์ ซอมบี้ยักษ์ ซอมบี้5หัว ซอมบี้โจรสลัด แถมยังมีซอมบี้นินจาด้วย และก่อนจะไปรับชมคลิป ผมมีหนึ่งสิ่งที่อยากให้คุณผู้ชมทำซึ่งมันก็ง่ายมาก นั่นก็คือการกดติดตามช่องผมนะครับ เพราะผู้ชมกว่า 89% ที่เข้ามาชมคลิปผมยังไม่ได้กดติดตามนะครับ โอเค ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะ วันที่ 1 ผมเกิดมาในโลกใบใหม่ เช่นเคยครับ สิ่งแรกที่ผมทำก็คือการมองรอบๆ แต่ก็อย่างที่บอกว่านี่มันเป็นโลกของซอมบี้นะครับ ผมยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย ผมก็ถูกซอมบี้เด็กโจมตีซะแล้วเอาเป็นว่าผมจะขอเรียกมันว่าซอมบี้วิ่งเร็วกันละกันนะครับ เพราะมันดูไม่ค่อยจะเป็นเด็กสักเท่าไหร่นะ ทันทีที่ผมฆ่ามันได้ไอ้เจ้าซอมบี้ตัวนี้มัน drop แร่ชนิดใหม่มา1ชนิดกับแร่เหล็กอีก2ก้อนนะครับซึ่งผมต้องบอกเลยว่าของที่ drop นี่มันค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวเชียวและหลังจากนี้คุณผู้ชมก็คงรู้กันดีครับอย่างเช่นการทำอะไรที่มัน basic นะผมไปตัดไม้นะครับและผมก็เอาไม้ที่ได้มา craft โต๊ะ craft ผมเอาโต๊ะ craft มาวางและสิ่งแรกที่ผม craft ไม่ใช่ที่ขุดหินแต่อย่างใดอย่างที่คุณผู้ชมรู้กันครับว่าในโลกนี้มันมีแต่ซอมบี้สิ่งแรกที่ผม craft มันควรจะเป็นดาบนั่นก็เพราะผมต้องการจะ safety ให้ได้มากที่สุดแต่ผมไม่ได้รู้เลยว่าหลังจากนี้ผมจะเจอกับอะไรและดาบแค่นี้มันไม่พอเลยสำหรับซอมบี้พวกนี้และในขณะที่ผมกำลังใจเย็นอยู่กับการ craft ของผมก็เจอเข้ากับซอมบี้นินจาโดยบังเอิญและเนื่องจากผมไม่ทันได้ตั้งตัวทำให้ผมตายและหลังจากนี้จะเป็นการตายเกิดตายเกิดของผมหลายรอบมากนะครับเพราะไอ้เจ้าซอมบี้นินจาตัวนี้มันสามารถ warp ได้นะครับและ damage มันนี่คือครึ่งหนึ่งของเลือดทั้งหมดนะในตอนนี้ผมไม่มีของแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะครับการสู้กับซอมบี้ที่สามารถเคลื่อนที่ภายในพริบตาได้แถม damage ยังแรงขนาดนี้มันไม่ใช่อะไรที่เป็นไปได้เลยครับผมได้อาวุธเล่มใหม่มาด้วยความบังเอิญนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงแต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้ผมเอาชนะซอมบี้นินจาได้ครับเพราะว่าทางนั้นเขาโจมตีระยะไกล ในโชคร้ายก็ยังมีโชคร้ายที่หนักกว่าเดิมครับมีซอมบี้ยักษ์สีแดงที่ผมก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับมาล้อมต้นไม้ของผมเอาไว้แต่เนื่องจากขนาดของมันที่ตัวใหญ่นะครับจึงทำให้มันเป็นอุปสรรคในการที่จะล่าพวกผมนะแต่ข้อดีก็คือซอมบี้ยักษ์ตัวนี้มันไม่มีการโจมตีระยะไกลครับมันจึงทำให้ผมสามารถชนะได้ด้วยการตีนะครับแต่ปัญหาก็คือเราไม่ได้สู้กับซอมบี้ยักษ์ตัวนี้แค่ตัวเดียวเราอย่าลืมนะครับว่าเรายังมีซอมบี้นินจาที่เรายังฆ่ามันไม่ได้อยู่แต่ถึงแม้ซอมบี้นินจามันจะเก่งแค่ไหนนะครับมันก็มีข้อเสียของมันนั่นเองซึ่งข้อเสียของมันก็คือมันสามารถ warp ได้แต่มันไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วได้ครับเอาง่ายๆว่ามันเดินช้ามากนั่นแหละผมเลยตัดสินใจที่จะหนีออกจากตรงนี้ก่อนนะถึงแม้ผมจะมีแผนที่จะสร้างบ้านที่จุดเกิดนะครับแต่ตอนนี้มันไม่มีวี่แววว่าจะเป็นไปได้เลยนะผมเลยตัดสินใจมาเก็บของนะครับและหลังจากนี้ผมก็จะหนีออกจากตรงนี้ก่อนนะเอาไว้ผมพร้อมเมื่อไหร่ผมจะกลับมาฆ่ามันแน่นอนครับแต่ก็ใช่ว่ามันจะง่ายครับถึงผมพยายามวิ่งให้เร็วแค่ไหนแต่ผมก็ไม่สามารถหนีกงจักรได้ก็นั่นแหละครับผมตายเอาเป็นว่าในที่สุดผมก็หนีมาได้กันแล้วกันนะครับถึงมันจะทุลักทุเลนิดหน่อยก็เถอะพอผมหนีมาได้ผมก็ข้ามน้ำข้ามทะเลทรายจนมาเจอกับดินแดนสวรรณาที่เป็นพื้นที่แห้งแล้งนะครับผมเลยตัดสินใจว่าจะแคมป์อยู่แถวๆนี้ก่อนนะเพื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะครับ ทุกอย่างมันก็ดูเหมือนจะโอเค จนกระทั่งมีซอมบี้ทหารโผล่มานะครับ ผมต้องบอกเลยว่าไอตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่โหดเอาเรื่องอยู่นะครับ และเราก็ไม่ควรที่จะเข้าไปสู้ระยะประชิดกับมันถ้าของเราไม่พร้อมจริงๆ สังเกตได้จาก damage ที่มันยิงผมเมื่อกี้นี้นะครับ ผมทำการวางโต๊ะ craft แล้วก็ craft อุปกรณ์นะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะ craft ก็คือที่ขุดหิน ผมจะทำการฟาร์มอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งจนกว่าผมจะพร้อมนะ ในตอนนี้สิ่งที่ผมอยากได้มีอยู่ 2 อย่างนะครับ นั่นก็คือหินและก็ถ่าน ผมคงยังไม่ได้บอกคุณผู้ชมสินะว่าใน add-on นี้ diamond เหล็ก และก็แร่อื่นๆ อีกมากมายนั้นหาง่าย และนั่นก็รวมถึง Ender Pearl ด้วยนะครับ เอาง่ายๆว่าเราสามารถไปฆ่ามังกรได้ถ้าเราต้องการ หลังจากที่ผมขุดหาทรัพยากรหินอยู่สักพัก ผมก็ตัดสินใจที่จะออกมาฆ่า NPC D-Y ซึ่ง NPC ที่มีชื่อว่า D-Y ตัวนี้เป็น NPC ที่เป็นมิตรกับเรานะครับ แถมเขายังคอยฮิวเลือดให้เราด้วยนะครับ เวลาที่เราเลือดลด หรือว่าถ้าเราเข้าไปใกล้เขาอะนะ แต่สาเหตุที่ผมฆ่าเขาก็เพราะว่าผมจะได้หน้ากากจากเขานะครับ ซึ่งหน้ากากนี้ก็บวกสถานะค่อนข้างโหดเลยทีเดียวเชียว ก็ตามที่เห็นนั่นแหละครับ หลังจากนั้นผมก็มาขุดหินต่อ ผมตัดสินใจอะไรได้บางอย่างนะครับ เพราะในตอนนี้ผมมีทั้งหมวก D-Y และก็เกราะเหล็ก ผมเลยจะออกสำรวจเพื่อหาทรัพยากรอื่นๆเพิ่มนะ เนื่องจากซอมบี้ใน add-on นี้มีของที่ drop แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นซอมบี้อ้วนก็จะ drop อาหาร ซอมบี้เกราะเหล็กก็จะ drop เหล็ก ซอมบี้โจรสลัดก็จะ drop ทอง ซอมบี้ทหารก็จะ drop ปืนอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการฆ่าซอมบี้ถือเป็นหนึ่งในสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเล่น add-on นี้นะครับ แต่ยังไม่ทันได้ไปไหนผมก็เจอซอมบี้ซะแล้ว ผมก็ทำการฆ่ามันนะครับ พอผมฆ่าได้ผมได้เกราะ diamond นะครับ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่โคตรเจ๋งเลยทีเดียวเชียว หลังจากนี้ผมเอาแร่ที่ผมได้จากซอมบี้มา craft อาวุธที่ผมต้องบอกเลยว่ามันโคตรเจ๋งเลยนะครับ และมันก็เป็นหนึ่งในอาวุธที่โหดที่สุดใน add-on นี้ นั่นก็คือค้อนที่ damage 40 ผมบอกแล้วครับว่ามันโคตรเจ๋ง ในช่วงกลางคืนของวันที่ 1 ผม craft สิ่งที่เรียกว่าโล่ ไม่ว่าจะเป็น Minecraft ซีรีส์ไหนๆผมก็ใช้มันตลอดนะครับ เพราะมันเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่โคตรดี เพราะผมมีโล่นะครับ ผมก็สามารถที่จะสู้กับทหารได้แบบชิวๆเลยนะ เนื่องจากผมใช้โล่ในการบังกระสุนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ทหารเรื่อยๆ แล้วก็ฆ่า โอเคครับผม สิ่งต่อมาที่ผมได้ก็คือปืน มันมีกระสุนอยู่ 23 นัดนะครับ ซึ่งเป็นปืน M16 หรือก็คือปืนกลนั่นเอง และผมดันไปเห็นซอมบี้ giant หรือก็คือซอมบี้ยักษ์อยู่บนยอดเขาด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมจะฆ่ามัน ถึงแม้มันจะเป็นบอสก็ตาม ในตอนนี้ผมคงมั่นใจกับอาวุธที่ผมได้จริงๆนั่นแหละครับ เพราะว่า damage มันก็ตั้ง 40อะเนาะ ผมใช้เวลาปีนเขาอยู่สักพักหนึ่งนะครับ จนมันเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้น ใช่ครับ มันอยู่ข้างล่างนั่น ตัวละครที่ทำ damage แบบนี้ได้มีแค่ 2 ตัวในเกมนี้นะครับ ตัวแรกก็คือซอมบี้ระเบิด ตัวที่ 2 ก็คือซอมบี้5หัว หรือก็คือบอสที่โหดที่สุดในเกม แต่ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่มันเป็นแค่ซอมบี้ระเบิดไม่ใช่บอส5หัวนะ เพราะตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจแล้วผมจะสามารถฆ่าบอส5หัวได้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าเรา save save ไว้ก่อนดีกว่า ในตอนแรกที่ผมบอกว่าผมจะขึ้นไปฆ่าบอส giant หรือว่าบอสซอมบี้ยักษ์ แต่ตอนนี้มันไม่จำเป็นแล้วครับ เพราะว่าไอ้บอสซอมบี้ยักษ์นั้น มันได้ลงมาเองถึงที่เลยนะครับ ซึ่งมันต้องตายแน่นอนผมบอกเลย หลังจากที่ฆ่าได้สิ่งที่มัน drop ก็คือแร่แล้วก็ค้อนนะครับ ซึ่งเป็นค้อนแบบเดียวกับที่ผมใช้อยู่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ เพราะ damage มันแรง ในช่วงใกล้เช้าของวันที่ 1 ผมก็ยังอยู่กับการขุดหินนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ผมจะพากย์ให้มันกระชับขึ้นนะครับ เนื่องจากวันที่ 1 นี้มันใช้เวลามาตั้ง 6 นาทีแล้วนะ เอาจริงๆผมก็แค่อยากจะใส่รายละเอียดให้มันเยอะให้มันดูน่าสนใจนะครับ เผื่อคุณผู้ชมจะชอบ หลังจากนี้เราจะไปอย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันต่อ เช้าของวันที่ 2 ผมตัดสินใจทำกล่องชั่วคราวนะครับ กันในกรณีที่ผมเกิดพลาดตายแล้วของตกนะ เพราะว่าตอนนี้ของในตัวผมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเชียว ถ้าเกิดพลาดตายแล้วของตกขึ้นมาก็คงจะเสียดายน่าดูนะครับ เก็บของอะไรให้เรียบร้อยเสร็จ ผมมา craft อุปกรณ์เหล็กเพราะผมต้องการที่จะเปลี่ยนจากอุปกรณ์หินเป็นอุปกรณ์เหล็กนะครับ เนื่องจากมันมีประสิทธิภาพในการขุดที่มากกว่า แล้วก็มันหาง่ายนะครับสำหรับเหล็กใน add-on นี้ เตรียมของทุกอย่างเสร็จสรรพ ผมตัดสินใจออกเดินทางไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจที่ไม่รู้ว่าได้มาตอนไหน ถึงแม้จะมี creeper อยู่หน้าบ้านแต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับการเดินทางในโลกที่มีแต่ซอมบี้ของผม และก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการได้ขี่มอเตอร์ไซค์ในโลกที่มีแต่ซอมบี้แบบนี้มันช่างคลาสสิกจริงๆ และผมก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ ผมแวะตบซอมบี้ข้างทางนะ เอาจริง ๆ แล้วที่ผมจอดเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ของผมนั้นไม่น่าจะลงน้ำได้นะครับ และเส้นทางที่ผมต้องไปมันก็เป็นเส้นทางที่ต้องข้ามแม่น้ำซะด้วยสิ ผมลังเลอยู่พักนึงก่อนที่ผมจะตัดสินใจว่าผมจะข้ามไปหรือเปล่า ผมยังไม่ข้ามดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังอยากขี่มอไซค์คู่หูของผมอยู่ ด้านหน้าผมเจอกับซอมบี้ Enderman และเมื่อเราฆ่ามันได้เนี่ย มันจะ drop เป็น Ender Pearl กับ item ที่ใช้ในการเปิดประตูไปฆ่ามังกรนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรเนาะ ก็ขออภัยณจุดนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่ผมตัดต้นไม้เสร็จผมก็มาเจอกับ monster ตัวใหม่อีกแล้วนะครับ หรือก็คือหมูติดเชื้อซอมบี้นั่นเองนะครับ แถมยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายซะด้วยสิ เพราะทันทีที่มันเห็นผมมันก็พุ่งเข้ามาใส่ผมทันทีเลยนะครับ แต่เนื่องจากค้อนในมือของผมนั้นมันเป็นค้อนที่โคตรแรง นั่นมันจึงไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่ว่าตัวที่น่าจะเป็นปัญหาจริงๆ ก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ ซอมบี้นินจาที่มาพร้อมกับเกราะทอง แต่ในรอบนี้มันไม่ใช่คู่ต่อกรของผมครับ ในครั้งก่อนมันฆ่าผมได้ก็เพราะว่าผมยังไม่มีของไม่มีเกราะ แต่ในครั้งนี้ผมมีทั้ง potion มีทั้งเกราะ แล้วก็มีทั้งอาวุธที่โคตรแรง ไอ้เจ้าซอมบี้นินจานี่ก็เลยดูกระจอกไปเลยนะครับ และนี่ก็คือการล้างแค้นที่ผมเฝ้ารอมาตั้งแต่วันแรก แต่ถึงแม้จะพูดอย่างนั้นแต่มันก็เกิดใหม่อยู่ดีครับไอ้พวกนี้ และหลังจากนี้ผมก็ยุ่งอยู่กับการฆ่าซอมบี้เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ จนกระทั่งผมมาเจอเข้ากับทหารนายหนึ่งนะครับ ซึ่งทหารนายนี้แกก็เป็นมิตร แถมแกยังพร้อมที่จะขายปืนให้เราด้วยนะครับ แต่เนื่องจากการเจรจาธุรกิจของผมกับนายทหารนายนี้ ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยฆ่าเขาทิ้ง
ในระหว่างทางที่ผมกลับบ้านผมสังเกตเห็นถ่านที่อยู่ด้านข้างของริมภูเขา แน่นอนนะครับว่าผมต้องขุดมันอยู่แล้ว เพราะว่าถ่านเป็นหนึ่งในทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ใน Minecraft หรือว่าการเอาชีวิตรอดในช่วงแรกๆนะครับ และผมก็ได้มันเยอะซะด้วยสิ หลังจากที่ผมขุดถ่านเสร็จผมก็เอาเหล็กทั้งหมดที่ผมมีมา craft เป็นชุดเกราะนะครับ เพื่อที่ผมจะได้อึดยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้ตายยากยิ่งขึ้น เมื่อพร้อมแล้วในครั้งนี้ผมตัดสินใจกลับนะครับ และผมก็ทิ้งของบางส่วนไว้ที่บ้านชั่วคราวของผมนะครับ เอาไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะกลับมาเอากันแล้วกัน หลังจากนี้ผมจะกลับไปสร้างบ้านที่จุดเกิดนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมคิดไว้ตั้งแต่แรกเนาะสำหรับการเดินทางกลับบ้านในรอบนี้ผมหลงทางนิดนึงนะครับก่อนจะกลับถึงบ้าน สิ่งแรกที่ทำก็คือการตัดไม้หาทรัพยากรแล้วก็เคลียร์พื้นที่นะครับ เพราะว่าจุดจุดนี้แหละที่เราจะใช้เป็นจุดในการสร้างบ้านนะ ระหว่างที่ผมกำลังตัดไม้แล้วก็คาบของอยู่นั้น ไอ้เจ้าซอมบี้นินจาที่เคยฆ่าผมไว้ตั้งแต่วันแรกๆ มันก็ได้กลับมาหาพวกผมอีกแล้ว และในครั้งนี้มันก็ฆ่าแฟนของผมด้วย มันเลยถึงเวลาที่ผมจะเอาคืนนะครับ ผมใช้ปืนที่มีอยู่ยิงฆ่ามันนะ และก็รวมถึงไอ้พวกโจรที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับ หลังจากฆ่ามันเสร็จทุกอย่างก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติ ถึงแม้จะมีของตกเกลื่อนกลาดก็เถอะนะ แต่เดี๋ยวแฟนผมเขาก็มาเก็บเองแหละครับ เช่นเคยนะครับผม craft กล่องชั่วคราวไว้ก่อน เพราะว่าในตอนนี้ผมยังไม่มีบ้านอยู่ กล่องชั่วคราวเลยถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับ หลังจากนั้นผมก็ทำการเปลี่ยนจากชุดเหล็กเป็นชุดเพชรนะครับ เพราะผมได้เพชรมาเยอะพอสมควรกับการฆ่าซอมบี้ ในขณะที่ผมกำลังเคลียร์พื้นที่สร้างบ้านแล้วก็ซอมบี้รอบๆบ้านอยู่นะครับ ก็มีซอมบี้บอส5หัวไม่รู้โผล่มาจากไหนนะ แต่ในตอนนี้ผมมีของค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียวนะครับ ผมเลยตัดสินใจที่จะสู้กับมันนะ ถึงแม้ความเสียหายมันจะเป็นการทำลายบล็อกก็เถอะ แต่ถ้าผมไม่ฆ่ามันแล้วก็มันอาจจะมาทำลายบ้านผมในภายภาคหน้าได้ คุณผู้ชมก็ลองคิดดูสิครับ อาวุธที่มี damage 40 ฟาดไปตั้งหลายครั้งมันก็ยังไม่ตายเลย ผมเลยอยากรู้จริงๆนะครับว่ามันเลือดเท่าไหร่ ถึงแม้ในที่สุดมันจะตายก็ตาม และสิ่งต่อมาที่ผมได้ก็คือหน้ากากบอส และผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหน้ากากบอสตัวนี้โหดกว่าหน้ากาก DY เยอะ กันไฟเพิ่มเกราะเพิ่มเลือดเพิ่ม damage นะครับ นั่นถือเป็นของที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว พอผมเดินกลับมาถึงบ้านผมก็ได้มา craft อาวุธใหม่ ซึ่งอาวุธใหม่ที่ผมเล็งไว้ว่าจะ craft ก็คือ Desert Eagle Desert Eagle เป็นปืนที่สามารถยิงได้โดยที่กระสุนไม่จำกัด แล้วก็ไม่มีวันพัง damage ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 8 อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่มันก็เป็นอาวุธที่เหมาะแล้วก็ดีสำหรับการใช้ โดยที่เราไม่ต้องคำนึงถึงกระสุนนะครับ หลังจากนั้นผมก็ craft อุปกรณ์เพชรต่อ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าอุปกรณ์เพชรมันมีคุณภาพมากกว่าอุปกรณ์เหล็กเยอะ แล้วถ้าเกิดในอนาคตเรามี netherite เราก็สามารถที่จะเอามาทำอุปกรณ์ netherite ได้นะครับ ต่อมาผมเจอเข้ากับซอมบี้โจรสลัดที่สามารถเรียก skeleton มาเป็นลูกน้องได้นะครับ แถมของที่ drop จากการฆ่ามันเนี่ยก็ยังเป็นทองอีกด้วย เมื่อเคลียร์ทุกอย่างเสร็จสรรพในที่สุดมันก็ถึงเวลาที่เราจะสร้างบ้านนะครับ และหลังจากนี้ผมก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับการสร้างบ้าน แต่ก็ใช่ว่ามันจะเสร็จในทีเดียวเลยนะครับ มันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะนะเพราะว่าพอสร้างไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวทรัพยากรมันก็จะหมดนะครับ แล้วเราก็ต้องไปหาทรัพยากรมาเพิ่มอะเนาะ และก็อย่างที่บอกนะครับทรัพยากรของผมหมดแล้ว ดังนั้นผมก็ต้องออกไปหาทรัพยากรมาเพิ่มก่อน แล้วก็เบรกการสร้างบ้านไว้ก่อนนะครับ ผมขับมอเตอร์ไซค์ไปเจอเข้ากับหมู่บ้าน NPC โดยบังเอิญนะครับ และแน่นอนว่าผมจะไปสำรวจที่นั่น แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่หมู่บ้าน NPC หมู่บ้านนี้ไม่มีลาวา แล้วก็ไม่ค่อยจะมีของสักเท่าไหร่นะ และสิ่งที่ผมทำส่วนใหญ่ของหมู่บ้านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นอกจากการปล้น หลังจากผมปล้นของเสร็จในขณะที่ผมกำลังกลับ ผมก็ดันไปเจอกับซอมบี้5หัวโดยบังเอิญ เอาอีกแล้วไอ้เจ้าซอมบี้ตัวนี้ แต่ก็น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าในครั้งนี้มันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผมเลย เพราะอาวุธและก็ของของผมนั้นมันฟูเกินไป ผมกลับมาถึงบ้านแล้วก็ทำการเก็บของ และหลังจากนั้นผมก็ไปสร้างบ้านของผมต่อ แต่ว่าสร้างได้ไม่นานทรัพยากรของผมก็หมดอีกแล้วนะครับ แต่ในรอบนี้ไม่ใช่ไม้แต่เป็นหิน ผมก็เลยต้องลงเหมืองนะครับ แต่ผมขี้เกียจไปหาเหมือง ผมก็เลยทำเหมืองอยู่ข้างบ้านนั่นเอง และเหมืองนี้ก็จะเป็นเหมืองไว้ขุดหินหลักสำหรับที่นี่นะ และหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ นอกจากการขุดเหมือง หลังจากที่ผมขุดเหมืองจนได้ทรัพยากรมามากพอแล้ว ผมก็มาสร้างบ้านของผมต่อนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันมืดแล้ว แล้วผมก็ไม่อยากโดนซอมบี้ถล่มผมก็เลยทำการนอนก่อนเพื่อให้มันถึงวันถัดไป ในเช้าวันถัดมาผมมาตัดไม้ และในขณะที่ผมกำลังตัดไม้เพลินๆอยู่นั้น ผมก็มาเจอกับไฟป่านะครับ แล้วผมก็จะมารู้ทีหลังว่านี่มันไม่ใช่ไฟป่าแต่เป็นไฟที่เกิดจากบอสนั่นเอง และไอ้บอสตัวนี้ก็ไม่ใช่บอสตัวไหนเลยนั่นก็คือบอส5หัวนั่นเอง ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นหนึ่งในบอสที่โหดที่สุดใน add-on นี้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ขนามือสำหรับผมสักเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ของผม full มาก แต่ที่ผมสนใจจริงๆคือ monster ตัวนี้ครับ ซอมบี้ตัวนี้เป็นซอมบี้ที่เวลาเราฆ่าแล้วเราจะได้ netherite มันเป็นซอมบี้ที่คุ้มมากๆเลยนะครับ และหลังจากนั้นผมก็มาปิดบัญชีกับบอส5หัว หลังจากที่ผมฆ่าบอสได้ผมก็กลับมาที่บ้าน และผมก็ทำการ craft smithing table ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมครับ หรือก็คือโต๊ะช่างตีเหล็กนั่นเอง ผมจะเอามันมาทำการเปลี่ยนชุดเกราะ diamond ของผมให้กลายเป็นเกราะ netherite นะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของเกราะ netherite ที่ผมใส่อยู่ ต้องบอกเลยนะครับมันโคตรเท่ หลังจากนั้นยังไม่ทันได้ทำอะไรมันก็มืดซะแล้วนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะนอนให้มันหมดวันไป ในเช้าวันถัดมาผมมา craft เคียว diamond นะครับ เพราะหลังจากนี้ผมมีแผนที่จะทำฟาร์ม แต่ว่าบ้านของผมมันก็ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ผมอยากทำฟาร์มก่อน ผมก็เลยยกเลิกการทำบ้านไปก่อนชั่วคราว เพราะว่าฟาร์มนั้นมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้อาหารในจำนวนเยอะเนาะกับการเอาชีวิตรอด เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็อยู่กับการทำฟาร์มนะครับ ฟาร์มผมยังไม่เสร็จนะครับ แต่ผมแวะมาทำทางสักหน่อย ต้องบอกเลยว่าทำไปอย่างนิดอย่างละหน่อยนะครับ ไม่เสร็จสักอย่างนะ แต่เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเองแหละครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือค่อยๆสร้างไปแล้วก็ใจเย็นๆเนาะ ผมเดินมาเจอร่องรอยของระเบิด แต่ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของบอสตัวไหน แต่พอเดินเข้ามาแถวๆบ้านนะครับ ผมก็มาเจอเข้ากับบอส horror zombie ซึ่งผมเดาว่าไอ้รอยระเบิดนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นจากบอสตัวนี้นะครับ เพราะบอสตัวนี้มันมีสเกลพลังที่ต่างกับบอส5หัวมากพอสมควร และผมก็ยังไม่เห็นเลยว่ามันจะทำร้าย map หรือว่าทำร้ายอะไร เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่ซอมบี้ที่ทำให้เกิดรอยระเบิดนั่นนะครับ อาจจะเป็นซอมบี้5หัวที่เดินผ่านมาแถวนี้แล้วก็บึ้มเล่นนะ ไม่รู้สิครับ มันก็เป็นแค่การคาดเดา และในเช้าวันที่ 7 นี้ผมตัดสินใจที่จะไปลงเหมืองนะครับ แต่ก็ดันเจอ creeper มาขวางทางไว้ซะก่อนนะ เนื่องจากผมถอยหลังไม่ทันมันก็เลยระเบิดเหมืองผมพัง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะซ่อม ก็หลังจากที่ผมซ่อมเสร็จเดี๋ยวผมก็จะไปขุดเหมืองต่อนะครับ หลังจากนี้ หลังจากที่ผมขุดเหมืองเสร็จผมก็มาขโมยเหล็กของตัวเองสักหน่อยนะครับ เนื่องจากผมต้องใช้มันนะเนาะ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ผมได้เอาทองวานแทนไปแล้ว และต่อมาอีกผมก็มาทำฟาร์มนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าค่อยๆสร้างไปทีละนิด ในขณะที่ผมกำลังทำฟาร์มอยู่นั้น ผมก็ดันเจอเข้ากับซอมบี้โจรสลัด และเมื่อผมฆ่ามันผมก็ได้ทองนะครับ และก็ตรงข้ามของบ้านของผมมีซอมบี้ giant หรือก็คือบอสซอมบี้นั่นเอง เนื่องจากผมไม่อยากให้มันมาสร้างความรำคาญให้กับบ้านของผม ผมก็เลยตัดสินใจที่จะมาฆ่ามันนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอย่างที่คิดนะ เพราะเรามีปืน แถมอาวุธผมก็แรงซะด้วยสิ และผมก็ฆ่ามันได้แบบไม่ยากเย็น และเนื่องจากปืน Desert Eagle ของผมเนี่ยมัน damage ค่อนข้างเบานะครับ ถึงแม้มันจะมีกระสุนที่ไม่จำกัดและไม่มีวันพัง แต่ damage ของมันก็น้อยเกินไปที่จะเอามาใช้อยู่ดี ผมเลยตัดสินใจที่จะ craft ปืนลูกซองมาใช้นะครับ เพราะว่าลูกซองเนี่ยมันแรงมาก และเนื่องด้วยตอนนี้ผมมีแร่ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมเลยไม่ค่อยจะเสียดายสักเท่าไหร่ที่ผมจะเอามา craft ปืนในตอนนี้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมใช้ลูกซองกันแล้วกันนะครับ ในเช้าของวันที่ 8 ผมก็ยังยุ่งๆอยู่กับการทำฟาร์มนะครับ และผมก็คาดว่าในวันนี้ฟาร์มของผมน่าจะเสร็จนะ แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ผมไม่สามารถสร้างฟาร์มให้เสร็จได้ในวันที่ 8 เพราะว่ามันค่ำแล้วแถมผมก็ยังโดนระเบิดบ้านด้วย และหลังจากที่ผมทำการซ่อมรอยระเบิดนี้เสร็จผมก็นอน และในเช้าวันถัดมาผมก็กลับมาทำต่อ ต่อมาผมมาปรับปรุงบ้านนิดหน่อยแล้วก็วางของใช้เพื่อความสะดวกนะครับ และหลังจากนั้นผมก็เอาทรายที่ผมได้มาก่อนหน้านี้มาเผา เพราะว่าผมจะเอามาใช้ทำกระจก และผมจะเอากระจกเนี่ยมาทำเป็นกระจกบ้านของผมนะครับ และหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากการปรับปรุงบ้านไปเรื่อยๆ ในเช้าของวันที่ 10 ผมก็กลับมาอยู่กับฟาร์มของผมอีกแล้ว และก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเสร็จนะครับ นานซะเหลือเกิน เอาเป็นว่าสุดท้ายมันก็เสร็จกันแล้วกันนะครับสำหรับวันที่ 10 เนี่ยเนาะ และนี่ก็คือหน้าตาของฟาร์มผมคร่าวๆนะครับ ในวันที่ 10 ผมเอาทองที่ได้มาทำแท่นส่งสัญญาณ เพราะว่าผมอยากได้ buff ขุดเร็ว และผมก็มีโครงการที่จะขยายมันต่อให้มันใหญ่จนถึงขั้นสุดท้าย แต่ว่าก็น่าเสียดายนะครับที่ตอนนี้ทรัพยากรของผมมันยังไม่พอ ก็เลยต้องเลื่อนโครงการนี้ไปก่อน แล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ และก็เช่นเคยครับว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็เสร็จ ผมแวะมาทำขอบกำแพงบ้านของผมสักหน่อยนะครับ และในอนาคตในตรงนี้ผมจะใช้ทำเป็นท่าเรือนะ แต่เนื่องจากตอนนี้สภาพมันดูไม่ได้เลย ผมขอปรับปรุงไปก่อนกันละกันนะครับ แล้วเราอาจจะมาสร้างท่าเรือกันใน EP หน้าหรือไม่ก็เร็วๆนี้ ในขณะที่ผมกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่นั้น ผมได้ทรายกับต้นกระบองเพชรมา ผมก็เลยคิดไอเดียอะไรได้นะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมคิดได้ก็คือถังขยะ ผมอยากทำถังขยะครับคุณผู้ชม ผมก็เลยมาสร้างถังขยะใกล้ๆกับฟาร์มของผมนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของมันตอนที่เสร็จแล้ว หลังจากนั้นผมก็มาทำขอบกำแพงบ้านของผมต่อ ซึ่งถ้าถามว่าไอ้ตรงนี้ทำเพื่ออะไรและทำทำไม คำตอบก็คือผมจะทำกัน monster นะครับ กัน monster ที่มาจากทางน้ำมันจะไม่สามารถขึ้นบนบ้านผมได้ บ้านของผมจะได้ปลอดภัยนะครับ และผมก็เอามอไซค์ที่ผมไปเจอมาระหว่างทางมาจอดไว้ตรงนี้นะครับ ในอนาคต EP ไหนสัก EP หนึ่งผมอาจจะทำโรงรถอาจจะนะครับ ในเช้าของวันที่ 11 ผมเอากระจกที่ผมเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วมาทำเป็นกระจกบ้าน หลังจากนั้นผมก็ทำกล่องเก็บของหลักที่ไม่ใช่กล่องเก็บของชั่วคราว ในตอนแรกผมคิดได้ว่าผมไปทำชั้น 2 เป็นที่เก็บของหลัก แต่เอาไปเอามาผมกลับได้ทำชั้น 1 เป็นที่เก็บของหลักนะครับ และถ้าเกิดบ้านผมมีชั้น 2 เนี่ยอาจจะเป็นห้องนอนหรือไม่ก็อย่างอื่นๆ ในขณะที่ผมกำลังติดป้ายให้กับกล่องของผมอยู่ก็มีซอมบี้มาจากไหนไม่รู้นะครับมาจากด้านหลังของผม แต่ก็ถือว่าโชคดีที่มันเป็นแค่ซอมบี้กากๆตัวหนึ่งนะครับ ผมทำป้ายเก็บของของผมจนเสร็จ และขั้นตอนต่อไปก็คือการย้ายของ หลังจากนั้นผมก็ไปนอน ในเช้าวันที่ 12 ผมก็ยังยุ่งๆอยู่กับการจัดของนะครับ เพราะว่ามันยังไม่เสร็จ แถมยังมีซอมบี้ 5 หัวมาต้อนรับถึงหน้าบ้านด้วย ซึ่งมันก็เล่นสเลเทเลยนะครับสำหรับไอ้เจ้าซอมบี้ตัวนี้ ถึงแม้ผมจะฆ่ามันได้แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นมันก็ค่อนข้างมากมาย และสำหรับวิธีแก้ที่ผมคิดได้ก็คือผมต้องสร้างกำแพง เพราะว่ากำแพงบ้านเนี่ยจะเป็นหนึ่งในส่วนที่ช่วยทำให้บ้านผมปลอดภัย แต่ว่ามันก็ต้องใช้ทรัพยากรมากพอสมควรนะครับในการทำเพราะฉะนั้นผมจะเบรกๆไว้ก่อนนิดนึง เอาไว้เป็นช่วงท้ายๆเดี๋ยวผมจะเริ่มมาสร้างกันแล้วกันนะครับสำหรับกำแพงบ้าน และในวันที่ 12 ก็ได้หมดไป ในวันที่ 13 ผมก็งงๆนะครับว่าทำไมมอไซค์ผมถึงมีเยอะขนาดนี้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มันยังมีอยู่แค่ 2 คันเอง แต่ก็ช่างมันเถอะครับ เพราะว่ามีเยอะมันก็ดีไม่ใช่หรือไง ในวันนี้ผมมาเคลียร์พื้นที่ของผมต่อนะครับ ซึ่งมันก็เป็นโครงการใหญ่พอสมควรเพราะว่าทรายมันค่อนข้างเยอะ และนี่ก็คือวิดีโอเร่ง speed แบบคูณ 50 เอาจริงๆผมว่ามันดูไม่รู้เรื่องหรอกครับเพราะว่ามันเร็วเกินไป และก็น่าเสียดายนะครับที่โครงการของผมนั้นยังไม่เสร็จเพราะว่าบล็อกหมด วันที่ 13 ในช่วงเย็นผมก็เลยมาทำฟาร์มนะครับเนื่องจากไม่มีอะไรทำแล้ว ในวันนี้ผมมีข่าวร้ายที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการตัดต่อจะมาบอกนะครับ หลังจากที่ผมตัดต่อมาสักพักและความยาววิดีโอของผมตอนนี้ก็อยู่ที่ 20 นาที โปรแกรมตัดต่อของผมเริ่มมีอาการกระตุกแล้วก็เริ่มค้างนะครับ เอาง่ายๆว่ามันเริ่มจะมาถึงขีดจำกัดของมือถือหนึ่งเครื่องแล้วแหละ หลังจากนี้ผมเลยจะเร่งให้มันกระชับขึ้นไปอีกนะครับ และมันก็อาจจะถึงวันที่ 25 เร็วกว่าที่คิดไว้ และมันก็คงมีอีกหลายฉากที่ผมต้องข้ามนะครับ เพราะว่าโปรแกรมตัดต่อของผมเนี่ยมันเริ่มไม่ไหวแล้ว เอาเป็นว่าก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามือถือผมไม่ไหวจริงๆ โอเคเมื่อบอกเหตุผลเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อนะครับ หมดวันที่ 13 ผมเข้านอน วันที่ 14 ผมก็กลับมาทำโครงการของผมต่อ ซึ่งมันก็ค่อนข้างเป็นไปได้ยากเพราะว่ามันมีอุปสรรคหลายอย่าง วันที่ 15 ผมก็ยังอยู่กับการสร้างกำแพง และนี่ก็คือภาพจากมุมสูงหรือว่ามุมไกลๆนั่นเอง หลายๆอย่างมันก็เริ่มจะดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น และในวันที่ 15 นี้ผมก็โดนซอมบี้5หัวบึ้ม เพราะว่ามันดันมาเกิดในเมืองของผม และผมก็ดันไม่เห็นมัน ผมถูกมันโจมตีจากด้านหลัง แต่ก็ถือว่าในโชคร้ายก็ยังมีโชคดี เพราะความเสียหายส่วนใหญ่นั้นลงไปกับเหมือง และก็ไม่ได้โดนบ้านเรือนหรืออะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการซ่อมมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น ต่อมาผมมาขุดด้านข้างของเหมือง เนื่องจากผมมีแผนที่จะทำรางรถไฟ ซึ่งถ้าเกิดถามว่าทำทำไม สาเหตุก็คือผมจะใช้รางรถไฟตัวนี้ในการลำเลียงของ สมมุติว่าถ้าวันหนึ่งผมลงไปขุดเหมืองใต้ดิน แล้วผมขี้เกียจถือของขึ้นมา หรือว่าแฟนของผมรอเอาของอยู่ด้านบน ผมก็จะส่งขึ้นมาผ่านทางรถไฟ ซึ่งมันก็เป็นไอเดียที่เจ๋งอยู่พอสมควรสำหรับผมนะ แต่เนื่องจากผมไม่ได้จับรางรถไฟมาเป็นปีๆแล้วผมก็เลยไม่รู้ว่ามันสร้างยังไง และเนื่องด้วยความไม่รู้ผมจึงใช้เวลาอยู่กับมันหลายวันอยู่พอสมควร หลังจากที่ผมสร้างเสร็จผมก็ได้มาทดลองสถานีรถไฟของผม แต่ปรากฏว่ามันช้าแปลกๆ ผมนั่งคิดอยู่สักพักหนึ่งจนสุดท้ายผมก็คิดออกว่ามันขาดราง redstone ไปหรือเปล่า ผมก็เลยลอง craft ราง redstone มาวางดูนะครับ แต่ปรากฏว่าทันทีที่ผมนั่งรถไฟไปเหยียบราง redstone มันก็ดีดผมออกจากรถไฟทันที ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็อย่างที่บอกว่าผมใช้เวลาอยู่กับมันค่อนข้างหลายวัน จนกระทั่งผมเข้าใจว่าผมใช้รางรถไฟ redstone ผิดแบบ และในวันถัดมาผมก็เลยมาขโมยทอง ซึ่งแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะวางคืนให้แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ ผมต้องการที่จะ craft รางรถไฟแต่ว่า redstone ผมไม่มี ผมก็เลยไปขุดเหมืองเพื่อหา redstone และผมก็เจอนะครับ แถมผมยังเจอเยอะซะด้วย ผมเอา redstone ที่ได้มา craft รางรถไฟ และเมื่อผมซ่อมรางรถไฟจนเสร็จผมก็มาลองใช้งาน แต่ผมก็ต้องงงว่าทำไมมันถึงยังช้าอยู่ดีทั้งๆที่ผมก็ใช้รางรถไฟถูกแบบแล้วแท้ๆ ผมพยายามนึกถึงวันๆที่ผมเคยเล่นตอนสมัยเด็ก เพราะว่าตอนสมัยเด็กผมเคยเล่น Minecraft ในโหมด Creative และผมก็สร้างรางรถไฟเหาะ หลังจากที่ผมนึกอยู่สักพักในที่สุดผมก็นึกออกว่ามันต้องทำยังไง แต่ไม่ทันไรผมก็โดนซอมบี้เปิดด้วยระเบิดลูกไฟ และหลังจากผมเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วผมก็มาเริ่มสร้างรางรถไฟใหม่ให้มันเสร็จ และในครั้งนี้แหละผมมั่นใจเลยว่ารางรถไฟของผมมันจะต้องใช้ได้ และมันก็เป็นอย่างที่ผมคิด ตอนนี้รางรถไฟของผมมันก็ใช้ได้แล้วนะครับ ในช่วงเช้าของวันถัดมาผมก็มาสร้างกำแพงเมืองของผมนะครับ ในตอนนี้ผมสร้างได้แค่นี้นะครับ เนื่องจากทรัพยากรผมยังไม่พอ ตอนนี้สิ่งที่ผมขาดก็คือไม้ ผมเลยใช้แฟนของผมเนี่ยให้ไปตัดไม้นะครับ ในวันถัดมาผมก็ต้องงงนะครับว่ามอไซค์ผมนี่มันมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ รู้สึกว่ามันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ระหว่างรอแฟนผมตัดไม้กว่าจะเสร็จผมก็เลยมาขุดทรายรอ ขุดทรายอยู่สักพักในที่สุดแฟนผมก็มา และหลังจากนี้ผมก็กลับไปสร้างกำแพงต่อ และแล้วกำแพงของผมมันก็มาถึงประมาณ 90% แล้วนะครับ แต่ใน part แรกนี้ผมคงสร้างแค่ประมาณ 90% ก่อนเพราะว่าผมขี้เกียจแล้วนะ เอาว่าเดี๋ยวผมจะเอาไว้ทำต่อใน part 2กันแล้วกัน ในขณะที่ผมกำลังขุดทรายอยู่นั้น ผมก็ดันเจอกับศัตรูตัวฉกาจที่ไม่ได้เจอนาน แถมมันก็เกือบฆ่าผมได้ซะด้วย แต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ใช่คู่ต่อกรของผมครับ และมันก็ตาย ในวันที่ 18 ช่วงเย็นผมก็ยังอยู่กับการขุดทรายนะครับ ไม่จบไม่สิ้นสักทีกับการขุดทรายเนาะ เพราะว่ามันเยอะมาก วันที่ 19 ผมก็ยังอยู่กับการขุดทรายแล้วก็ปูดินเนาะ และในวันที่ 19 ช่วงเย็นผมก็ยังอยู่กับการปูดินเช่นเคยนะครับ แต่ว่าในรอบนี้ดินของผมนั้นหมดแล้ว เนื่องจากผมยังไม่มีดินนะครับ แล้วตอนนี้ก็ค่ำแล้วผมก็เลยเลิกทำไปก่อน ในวันที่ 20 ผมมาขุดดินจากด้านข้างของบ้านนะครับ และก็เอาดินในส่วนนี้มาใช้ปูต่อให้มันเสร็จ ผมนึกว่าผมทำเสร็จแล้วนะครับ จนกระทั่งผมหันไปด้านหลังเท่านั้นแหละ เอามันยังเหลือเยอะเลยนี่หว่า ผมก็เลยทำการขุดต่อนะครับ ยาวๆไป ผมขุดทรายจนถึงช่วงเย็นของวันที่ 20 แต่ในวันที่ 21 นั้นผมไม่ได้ทำต่อแล้วเนื่องจากผมเบื่อนะครับ ผมก็เลยออกมาหาอะไรทำอย่างเช่นการลงเหมือง ผมมีหน้ากากที่กันทั้งไฟแล้วก็สามารถมองเห็นตอนกลางคืนได้ การลงเหมืองของผมมันก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ท็อตนะครับ ก็ถือว่าสะดวกอยู่พอสมควร ผมลงมาจนถึง Y11 และในที่สุดผมก็เจอเข้ากับลาวา ซึ่งแน่นอนว่าผมต้องการที่จะเอาลาวามาทำเป็น obsidian เพราะผมต้องใช้ obsidian จำนวนเยอะเลยทีเดียวเชียว อย่างแรกผมก็อยากจะทำโต๊ะ enchant อย่างที่สองผมก็อยากจะทำประตู Nether และหลังจากนี้ผมใช้เวลาขุด obsidian ค่อนข้างนานเลยทีเดียวเชียวนะครับ ผมก็โดดลงไปมุดลาวาเล่นด้วยนะครับเผื่อจะเจอของดี แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะ แล้วพอผมขุดเหมืองจนพอใจแล้วผมก็ตัดสินใจที่จะกลับนะครับ แต่พอผมขึ้นมาถึงพื้นดินเท่านั้นแหละ ผมถึงกับงงเลยนะครับว่าที่นี่มันที่ไหน แต่สุดท้ายผมก็สามารถที่จะกลับมาจนถึงบ้านจนได้ ผมกลับมาถึงบ้านในวันที่ 22 และผมก็ทำการเอาอาวุธของผมมา craft เป็นอาวุธ Netherite ในวันที่ 23 ผม craft หนังสือแล้วก็โต๊ะ enchant เนื่องจากผมจะทำหอสมุด ซึ่งผมจะเอาไว้ใช้สำหรับการ enchant ของ เนื่องจากมันมีอุปสรรคหลายอย่างทำให้การสร้างหอสมุดของผมมันเป็นไปได้ช้ามาก และมันก็ใช้เวลาไปหลายวันพอสมควร แถมตอนนี้มันก็ใกล้ถึงวันที่ 25 แล้วด้วย ซึ่งผมจะตัด part 1ตั้งแต่วันที่ 25 นะครับ วันที่ 23 ช่วงเย็น ห้องสมุดของผมมันก็ยังไม่เสร็จนะครับ และในวันนี้ผมกะว่าจะไม่นอนนะ เพราะว่าเวลาของผมเหลือแค่ 2 วัน วันที่ 24 ผมต้องการหนังวัวผมก็เลยมาที่หมู่บ้าน NPC ผมได้หนังวัวมาแล้ว แต่ระหว่างทางที่ผมกำลังจะกลับ ผมก็ได้มาเจอเข้ากับบอส5หัว ซึ่งมันก็ยิงถล่มผมไม่ยั้งเลย หลังจากนั้นผมก็กลับมาสร้างหอสมุดของผมต่อ แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่คืบหน้าเลยนะครับ ผมจึงรีบตรงดิ่งเข้าไปในเหมืองทันที เพราะว่าผมต้องเอาหินมาสร้างต่อให้เสร็จแล้วเพราะเวลาผมเหลืออีกแค่วันเดียว ในช่วงกลางคืนของวันที่ 24 ผมเกือบตายครับ เพราะผมเกิดผิดพลาดนิดนึง ผมเกือบที่จะเสียเวล 44 ของผมไปซะแล้ว แต่ก็ยังดีที่ผมไหวพริบดีก็เลยรอดมาได้ หลังจากนั้นผมก็มาสร้างหอสมุดของผมต่อนะครับ โดยที่ผมไม่ยอมนอน ผมบอกเลยว่ามันต้องเสร็จวันนี้ ถึงแม้มันจะเสร็จแบบไม่ 100%แต่อย่างน้อยมันก็ต้องเป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้ และในที่สุดมันก็เสร็จนะครับ ในวันที่ 25 ผมมา enchant อาวุธของผม หลังจากเล่นมา 25 วันในที่สุดผมก็ได้อาวุธ Netherite enchant นะครับ แต่เป้าหมายของผมก็คือการ enchant ทั้งตัว ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เสร็จเนาะ เพราะว่าอุปกรณ์ผมไม่พอ และก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอด 100 วัน part ที่ 1 และหลังจากนี้จะเป็นวิดีโอ footage ที่ผมไปถ่ายมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยอย่างที่บอกนะครับว่าผมไม่สามารถลง 100 วันภายในทีเดียวได้ เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะจริงๆ เอาเป็นว่าผมจะค่อยๆลงไปทีละ part ทีละ part กันละกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หลังจากนี้ก็เป็นวิดีโอ footage เนาะ งั้นตัวผมขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ